กราบนมัสการเจ้าค่ะหลวงพ่อ เมื่อวานหลวงพ่อเมตตาสอนเรื่องตัณหา วันนี้ลูกอยากเรียนรู้ต่อในเรื่องอุปทาน ว่าในสายโซ่ของปฏิจจสมุปบาท ตรงนี้หมายถึงอะไรเจ้าคะ
ดีมากโยม อุปาทานนั้นคือการยึดมั่นถือมั่น ในสำนวนง่ายๆคือ ความยึดติดในสิ่งที่ตนปรารถนา เมื่อมีตัณหาคือความอยากแล้ว หากเราไม่รู้ทัน ความอยากนั้นจะกลายเป็นความยึดติดแน่นหนา นั่นแหละคืออุปาทาน อุปมา ตัณหาคือมือขวา อุปาทานคือมือกำแน่น ลองนึกดูนะโยม ตัณหาเหมือนมือที่เอื้อมไปหยิบของ อุปาทานคือมือที่กำแน่นจนไม่ยอมปล่อย ตัณหาอาจจบแค่ความอยาก แต่อุปาทานคือความยึดแน่นไม่วาง อุปาทานมีสี่อย่างนะโยม กามุปาทาน ยึดติดในรูปรสกลิ่น ทิฏฐุปาทาน ยึดติดในความเห็นของตน สีลัพพตุปาทาน ยึดติดในศีลพรตผิดผิด อัตตวาทุปาทาน ยึดมั่นว่านี่คือตัวเราของเรา
อันสุดท้ายนี่ฟังดูอันตรายที่สุดเลยเจ้าค่ะ
ใช่ละโยม เพราะมันคือรากเหง้าของทุกข์ทั้งปวง อุปมา ยึดติดเหมือนเด็กกับขนมหวาน ลองนึกภาพเด็กเล็กๆ เห็นขนมหวานก็อยากกิน นั่นคือตัณหา พอกินแล้วชอบมาก ก็กำแน่นไม่ให้ใครแตะ ถ้าใครมาแย่งก็กรีด ตี โกรธ นั่นแหละคืออุปทาน แต่เราก็ทำแบบเดียวกันกับ เงินทอง ชื่อเสียง ความรัก ความคิดของตัวเอง แม้จะไม่กรีดแบบเด็ก แต่ก็ทุกข์เจียนตาย ถ้ามันหายไปจากมือเรา อุปาทานคือความเข้าใจผิดที่ฝังลึก โยมรู้ไหม อุปาทาน บางทีมันแอบอยู่เงียบๆ อย่างเช่น ยึดว่าต้องประสบความสำเร็จ ยึดว่าคนอื่นต้องเข้าใจเรา ยึดว่าลูกต้องเป็นแบบที่เราคิดไว้ ความยึดเหล่านี้แฝงด้วยความปรารถนาดี แต่หากเรายึดมากเกินไป มันจะกลายเป็นเชือกที่รัดคอเราเอง วิธีคลายอุปทาน โยมจะคลายอุปทานได้ ต้องอาศัยสติปัญญา และโยนิโสมนสิการ ให้ถามตัวเองบ่อยๆว่า สิ่งที่เรากำอยู่นี้จำเป็นจริงไหม หรือแค่เราคิดไปเองว่าสำคัญ การเห็นว่าไม่มีอะไรถาวร คือยารักษาโรคยึดติดที่ดีที่สุด
เจ้าค่ะหลวงพ่อ ฟังแล้วลูกเพิ่งเข้าใจว่า บางทีลูกทุกข์ไม่ใช่เพราะเสียของ แต่เพราะใจไม่ยอมปล่อยของ
ถูกต้องเลยโยม ของจะเสียไม่เสียไม่เท่าไหร่ แต่ความยึดติดต่างหากที่พาใจเราไปตกนรก ถ้าโยมคลายมือที่กำแน่นได้ ก็เหมือนโยมปลดโซ่ตรวนแห่งทุกข์เอง